สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ชมพระชุดใหม่กันนะครับผม มีพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ นี่ฮะ เนื้อสวยดีนะครับวงนี้นะ ฟอร์มล่ำเหมือนวัดระฆังเลยนะครับ พระไม่มีซ่อมนะครับ เนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะ ด้านข้างครับ ด้านหลังครับผม พระไม่มีซ่อมนะครับ เอาไวๆนะ เอาไป 4,500 นะครับผม อันนี้เกตโบตูม เจดี นะครับ ทรงเจดี ทรงเจดีวัดระฆังนะครับ ปลาเนื้อแกร่ง แก่ปูนนะครับ โซนกระดูก ด้านข้างครับ เอาเท่ากันนะ 4,500 นะครับไวๆเนาะนะครับ แกร่งโซนกระดูกนะครับ ด้านหลังนะฮะ แห้งๆเลยครับ หิ่งๆเลยนะครับ 4,500 ครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะทรงเจดีย์วัดระฆัง นะราคาเดียวกันนะครับเอาไวๆเอาเบาๆนะครับ ชอบตรงไหนทักมาคุยกัน นะขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะโอเคนะครับ